กำลังเริ่มห่อ อันนี้ขึ้นช่าย กิโลละสามสิบบาทแซมด้วย คะน้า อันนั้นผักกาดยังก่อน ฮ่องเต้ฮ่องเต้ คะน้ากะส้มเก๋ตะนะ แปลงผสมประสาน สุดท้ายจบที่ ขึ้นช่าย อันนี้แปลงที่หนึ่งผ่านไป ไปดูแปลงที่สอง อันนี้ชีลาวเนาะ พร้อมกวางตุ้งตัวนะ อันนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ เรือออกเฮ็ดใหม่มันบ่ ส่วนทางนี้ชีหอมโลเท่าไหร่ชีหอมณปัจจุบัน สามสิบบาท ชีไทยนั่นเตะ เขาเรียกชีไทยเนาะ อันนี้คะน้า คะน้าขายยอดหรือขายต้นยาย ยอดนี่คือเอาเล็กเตะ อันเล็กนี่เรียกเรียกคะน้ายอด ถ้าอันใหญ่เรียกคะน้าต้น อันนี้แปลงนี้เป็นผักบุ้งจีน มีรอยแหว่งๆเอาไปแล้วบ้าง อันนี้ขึ้นขึ้นช่ายเป็นของแถม ส่วนทางนี้ ชีฝรั่ง หอมเปรย์ อันนี้ชีลาว ผักชีลาว อันนี้เบี้ย เบี้ยขึ้นช่าย เกิดดีเว้ย นี่กวางตุ้งดอก ส่วนแปลงนี้ ขาวปรี นี่คะน้า แบ่งชัดเจน เออมีกระหล่ำด้วย มันนี้กระหล่ำกระหล่ำเขาชอบแดด กระหล่ำชอบแดด กำลังเริ่มห่อ อันนี้สลัดสลัดแก้วด้วย เป็นตาแซ่บ อันนั้นโหระพา ใบขาวๆนั้นบรอกโคลี มีนานาพันธุ์ อันนั้น ค้างแตง ใบขาวนี่คือ บรอกโคลี บริเวณแหล่งน้ำที่ใช้ ก็ยังมีดอกบัว